เปิดภาพที่ไม่เคยเห็นเคลียร์ความสัมพันธ์แต๊งค์-อะตอมที่หลายคนสงสัย หลังจากกรณีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ที่เราได้เห็นเพื่อนดาราหลายๆคนออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงแตงโมและแสดงความคิดเห็นเรื่องของคดีความ ซึ่งเราจะเห็นว่าแต๊งค์พงศกรมหาเปารยะและอะตอมสัมพันธภาพ ได้มาออกรายการร่วมกันเปิดใจถึงเพื่อนสนิทอย่างแตงโม งานนี้ก็มีหลายคนสงสัยว่า อะตอมและแต๊งเป็นอะไรกัน งานนี้อะตอมได้โพสต์อินสตาแกรมอะตอมิก ยี่สิบสอง เผย หลายท่านสงสัยว่าผมกับแต๊งค์พงศกรมหาเปารยะ ทำไมถึงไปออกรายการเรื่องแตงโมด้วยกัน ผมต้องบอกทุกท่านที่สงสัยครับว่าผมกับแตงคือเพื่อนสนิทกันครับ เราเป็นเพื่อนกันมาร่วม ยี่สิบ ปีแตงจะเป็นพี่ใหญ่สุดในบรรดาเพื่อนๆเนื่องจากว่าอายุมากสุดครับ แตงเห็นผมตั้งแต่ผมยังวัยรุ่นและเกเรอยู่เลยครับ จนปัจจุบันผมเลิกเกเรถาวรแล้วครับ และตอนที่ผมบวชครั้งแรกที่จังหวัดนครนายก แตงก็เป็นพระสงฆ์ด้วยเช่นกันตอนนั้นแตงจำอยู่ที่วัดยานาวา ระยะการบวชของแตงค่อนข้างนานครับมาวัด ท่านนี้ผมสูญเสียเพื่อนสนิทไปแตงสูญเสียอดีตคนรักไป แต่ทั้งแตงและผมรวมถึงเพื่อนๆและรุ่นน้องที่สนิทกับแตงโมทุกคนไม่มีใครอยู่นิ่งได้ครับ ทุกคนล้วนต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและความกระจ่างให้แตงโมเยอะจริงๆครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สอบถามเข้ามา ผมกับแตงคือเพื่อนสนิทกันครับ